ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าไม่ทิ้งกันศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษส่งข้อความซึ้งถึงน้องกันหลังจากที่บาดเจ็บหนักในครั้งนี้โดยการนี้ด้านของเจคไทเลอร์เฟชเชอร์นะฮะศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษจากเลสเตอร์ซิตี้ยูสิบแปดปีส่งกำลังใจให้กับน้องกันหลังบาดเจ็บหนักจากศึกช้างจูเนียร์คัพโดยเจคไทเลอร์เฟชเชอร์ศูนย์หน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษจากทีมเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้รุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีแสดงน้ำใจสุดซึ้งโดยการส่งกำลังใจไปถึงน้องกันนักเรียนจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันฟุตบอลช้างจูเนียร์คัพรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีรอบคัดเลือกกรุงเทพปริมณฑลในเหตุการณ์ที่เป็นไวรัลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องกันได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงนะฮะจากการโดนเข้าสกัดอย่างหนักจากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจนถึงขั้นขาหักสร้างความหดหู่ใจให้กับแฟนบอลและก็ชาวโซเชียลมีเดียที่ได้ชมคลิปในครั้งนี้ซึ่งเจ๊กเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวหลังจากที่กลับมาจากการฝึกซ้อมกับต้นสังกัดก็ได้แสดงความห่วงใยผ่านการเขียนข้อความบอกว่าการ์ดข้อความให้กำลังใจพร้อมกับมอบเสื้อแข่งของตนเองจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ส่งตรงถึงน้องกันและก็ครอบครัวเพื่อเป็นแรงใจในการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งการกระทำครั้งนี้สะท้อนถึงน้ำใจนักกีฬาและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในวงการฟุตบอลไทยโดยแฟนบอลต่างก็ชื่นชมในความอบอุ่นและก็จิตใจที่งดงามของแข้งเยาวชนไทยรายนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับผมน้องเจคไทเลอร์เฟชเชอร์นะฮะก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยอนาคตหวังว่าจะเจอน้องเจคนะฮะร่วมเล่นกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเปิดโฉมชุดแข่งขันอาเซียนออลสตาร์ดวลกับแมนยูสวยอย่างเฉียบเลยนะเมื่องานนี้อาเซียนออลสตาร์เปิดชุดแข่งขันสุดโดดเด่นสำหรับเกมใหญ่ในการดวลกับทางด้านของฝั่งแมนยูซึ่งงานนี้ทีมอาเซียนออลสตาร์เปิดตัวชุดแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแมตช์พิเศษที่จะพบกับแมนยูในวันพรุ่งนี้ณสนามบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียโดยชุดแข่งขันในแมตช์ครั้งนี้ออกแบบแบรนด์ดังมาเลเซียอย่างทางด้านของอัลคาซันสปอร์ตในครั้งนี้ โดยใช้สีม่วงสดเป็นพื้นหลักนะฮะตัดด้วยลายสีส้มสื่อถึงพลังแห่งความเป็นหนึ่งเดียวและความมีชีวิตชีวาของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นับเป็นการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ในระดับตำนานนานาชาติเข้ากับเอกลักษณ์ของคนท้องถิ่นได้อย่างลงตัวแฟนบอลสามารถติดตามชมเกมหน้าประวัติศาสตร์นัดนี้ได้ที่สนามบูกิจจาริลซึ่งทีมรวมดาราอาเซียนพร้อมทั้งสามแข้งทีมชาติไทยจะพบกับยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนยู วันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี Sport ในครั้งนี้นะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ฟิลิปปินส์ประกาศรายชื่อนักเตะชุดดวลทาจิกิสถานคัดเอเชียนคัพนะโดยทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับมาแล้วอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกของโลกประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ นักเตะชุดลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพสองพันยี่สิบเจ็ดรอบคัดเลือกรอบสามกรุ๊ป เอ นัดที่สองเปิดรังดวลกับทาจิกิสถานในวันที่สิบมิถุนายนจะถึงนี้ซึ่งทัพดีอาสกาสภายใต้การคุมทีมของอัลเบิร์ต กาลาเปยัส เฮิร์มกุนซือชาวสเปนเกมแรกเองก็เปิดรังถล่มมันดิฟไปสี่ต่อหนึ่งมีทั้งหมดสามแต้มรั้งจ่าฝูงของกลุ่มเรียกผู้เล่นติดมาในครั้งนี้มีนักเตะจากศึกไทยลีกมากถึงหกคนด้วยกันได้แก่เควินเร เมนโดซานายดันคนใหม่ของชลบุรี เอฟ ซี เจฟสันทาวินัชของทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์อามานีอากินันโดของทางฝั่งระยอง เอฟ ซี ยัสเปอร์นีโฮมของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ออสคาบรีเคคโคเน่จากลำพูนวอริเออร์และก็ทางด้านของคริสเตียนบรอนจินีจากทางด้านของหนองบัวพิช เอฟ ซี เป็นว่างานนี้นะผมทางฟิลิปปินส์ก็เตรียมตัวกันแล้วนะฮะในศึกฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยังไม่พอนะฮะเมื่ออาเซียนออลสตาร์เรียกแฮร์ริสันเดอะบริดจ์เสริมทัพก่อนจะเจอกับแมนยูในวันพรุ่งนี้โดยงานนี้ทางด้านของแฮร์ริสันเดอะบริดจ์กองหลังชาวออสเตรเลียจากสโมสรอินชอนยูไนเต็ดเสริมทัพก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษพบกับแมนยูที่ประเทศมาเลเซียในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตามทราบกันว่านักเตะที่ถูกตัวเรียกติดทีมอาเซียนออลสตาร์ถอนตัวกันไปแล้วหลายคนเพราะติดภารกิจกับทีมชาติบ้างหรือติดภารกิจส่วนตัวบ้างไม่สามารถเดินทางมาแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวได้ทำให้เหลือผู้เล่นให้กับทางของคิมซังซิกใช้งานไม่มากนักในการดวลกับทัพปีศาจแดงก่อนจะมีการเรียกตัวแฮร์ริสันเดอะบริดจ์กองหลังที่ติดทีมชาติออสเตรเลียหนึ่งนัดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เข้ามาเสริมทัพรายล่าสุดในครั้งนี้สำหรับทางด้านของฝั่งนักเตะไทยที่ได้เข้าร่วมอาเซียนออลสตาร์พบกับแมนยูนั้นได้แก่ปฏิวัติคำไหมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและก็เบนจามินเจมส์เดวิสโดยโปรแกรมการแข่งขันนะผมระหว่างอาเซียนออลสตาร์ปะทะกับทางด้านของฝั่งแมนยูแมตช์อุ่นเครื่องนัดพิเศษในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามบูกิตจาริลกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี Sport ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมอร์แกนโอราซอฟลาออกจากกุนซือทีมชาติเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยมีการรายงานข่าวว่าเมอร์แกนโอราซอฟได้ขอลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนจะดวลกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสามกรุ๊ปดีนัดที่สอง วันที่ สิบ มิถุนายน โดยกุนซือหนุ่มในวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้ก็ลาออกไปเพื่อที่จะรับงานคุมสโมสร ดี เอฟ เค ไดนาวาอาริซัส ทีมในลีกสูงสุดของลิทัวเนีย โดยทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลเติร์กเมนิสถาน หรือว่า เอฟ เอฟ ที ได้มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการให้โรเซนช์เมราดอฟผู้อำนวยการเทคนิควัย สิบสอง ปี ขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติในครั้งนี้แทนเพิ่มเติมนั่นเองนะ โดยทั้งนี้ทางด้านของตรันเชนช์เมราดอฟนะฮะเคยผ่านการคุมสโมสร เอฟ เค อาฮันระหว่างช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ และก็สโมสรคันกาเนช สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นทีมในลีกเติร์กเมนิสถานทั้งหมดเลย จากนั้นก็เข้ามาทำหน้าที่ผู้อำนวยการเทคนิคของสหพันธ์ฟุตบอลเติร์กเมนิสถานในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับโปรแกรมของเติร์กเมนิสถานจะเปิดรังพบกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสาม กรุ๊ปดีนัดที่สอง วันอังคารที่ สิบ มิถุนายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามอัสคาบาสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และก็ True Vision Now ในขณะนี้ ไปแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ ใครจะมาแทนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เอ่อเอาละยังไงเมื่อทางด้านของกรมพละศึกษาจับมือกับกัมบะโอซาก้าร่วมกับยกระดับโค้ชและก็ผู้ตัดสินไทยนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะกรมพละศึกษาหารือกับกัมบะโอซาก้าสโมสรฟุตบอลดังของญี่ปุ่นโดยเตรียมที่จะยกระดับมาตรฐานผู้ฝึกสอนและก็ผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลของไทยในครอบในคอร์สอบรมที่จะมีการเปิดตัวร่วมกันในเร็ววันนี้ซึ่งนอกจากนี้เองยังคงเตรียมส่งเสริมและก็พัฒนากีฬาฟุตบอลระดับโรงเรียนระดับชุมชนและก็กลุ่มเยาวชนที่ขาดโอกาสในครั้งนี้ซึ่งนายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพละศึกษาให้การต้อนรับมิสเตอร์มานะบุทาเคอิประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารบริษัทกัมบะโอซาก้าจำกัดสโมสรฟุตบอลชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับคณะเนื่องจากว่าในโอกาสในการเดินทางเข้าพบเพื่อจะหารือถึงแนวทางความร่วมมือกันในการพัฒนาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินฟุตบอลของประเทศไทยรวมถึงการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและก็พัฒนากีฬาฟุตบอลระดับโรงเรียนระดับชุมชนและก็กลุ่มเยาวชนที่ขาดโอกาสที่ห้องประชุมอาทิกรมพละศึกษาสนามกีฬาแห่งชาติในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาในโอกาสนี้เองอธิบดีกรมพละศึกษาได้กล่าวขอบคุณและก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ทางสโมสรฟุตบอลกัมบะโอซาก้าที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการพัฒนาเยาวชนและมีระบบการฝึกสอนที่ทันสมัยให้ความสนใจในและก็มีแนวความคิดที่จะร่วมมือกับทางกรมพละศึกษา ส่งเสริมและก็ยกระดับวงการฟุตบอลไทยในทุกมิติได้นำเสนอให้ริเริ่มจากการพัฒนาหลักสูตรผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลโดยทางกัมบะโอซาก้าเองก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลทางนี้จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการทำงานร่วมกันเพื่อจะหารือในรายละเอียดเพื่อจะให้เป็นรูปธรรมในการจัดหลักสูตรอบรมผู้ฝึกสอนฟุตบอลในรอบปีถัดไปในครั้งนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้อีกนะและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ